สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอลมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ สารพัดสถิติจากเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกสกอร์ จากตามหลัง0ประตูต่อ 2 มาชนะแอสตันวิลล่า3ประตูต่อ 2 รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ จากการตามหลัง0ประตูต่อ 2 ในครึ่งแรก แบบที่แต่ละลูกถือว่าเสียง่ายเหลือเกิน อีกทั้งประตูตีไข่แตกของการ์นาโช ยังถูกริบจากการฟ้องล้ำหน้าของ VAR ทำให้แม้แต่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง ก็ยังคิดว่าเกมนี้ซีแงแก่ ดังนั้นการโกงความตายก็ยังคงเป็นเครื่องหมายการค้าของทีมผีแดง จนในที่สุดก็แซงชนะแอสตันวิลล่าได้สำเร็จ 3 ประตูต่อ 2 และนี่คือสถิติที่น่าสนใจจากเกมสุดมันในนัดนี้ หนที่ 14 นี่คือครั้งที่ 14 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถแซงชนะคู่แข่งได้ในพรีเมียร์ลีกภายหลังตกเป็นรองด้วยสกอร์ 2 ประตูขึ้นไป โดยมากกว่าทุกสโมสร 5 เกมเป็นอย่างน้อย 1,026 นาที คือเวลาที่ลาสมุสฮอยลุนใช้ไปในพรีเมียร์ลีก จนกระทั่งทำประตูแรกของเขาได้สำเร็จ โดยเป็นการลงเล่นในลีกอังกฤษนัดที่ 15 จากการสับการยิงหนที่ 19 ของหัวหอกดาวรุ่งเดนมาร์กเจ้าของค่าตัว 64บวก8ล้านปอนด์จากอตาลันตา จากบันทึกสถิติเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกพบว่า ราสมุสฮอยลุนลงสนามไปแล้ว 15 นัด ยิงได้ 1 ประตู ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะได้ 7 เกม เสมอ 1 เกม และแพ้อีก 7 เกม อันดับ 92 จากการยิง 19 ครั้ง เป็น 1 ประตูของราสมุสฮอยลุน ข้อเท็จจริงที่แฝงอยู่คือ เขาอยู่ไกลถึงอันดับที่ 92 ของนักเตะที่ได้โอกาสยิงประตูในพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้ โดยจนถึงตอนนี้นักเตะที่ได้ยิง 19 ครั้ง มีแค่ฮอยลุนกับนิโคโล ซานิโอโลของแอสตันวิลล่าเท่านั้น ในขณะที่ท็อปชาร์ตโอกาสยิงประกอบด้วย โดมินิกโซลันกี้ 61 ครั้ง 12 ประตู โมฮัมเหม็ดซาลาห์ 59 ครั้ง 12 ประตู เออร์ลิงเบราฮาแลนด์ 58 ครั้ง 14 ประตู โอลี่วัตกิน 53 ครั้ง 9 ประตู และดาร์วินนูนเยส 50 ครั้ง 5 ประตู ประตูที่ 10 ของกานาโช ด้านอเลฮันโดกรานาโช ปีกเด็กวัย 19 ปีชาวอาร์เจนไตน์ทำประตูที่ 6 แล้ว ในการเล่นพรีเมียร์ลีก 38 นัด โดยเป็นของซีซั่นที่แล้ว 3 ลูก และซีซั่นนี้อีก 3 ลูก และเป็นการยิง 2 ประตูในเกมเดียวหนแรก น่าเสียดายที่ประตูแรกโดนริบไป เนื่องจากล้ำหน้าตัวจ่ายอย่างมาคัสแรดฟอร์ดแค่เส้นยาแดง ไม่เช่นนั้นอาจแฮตทริกไปแล้ว ส่วนถ้านับรวมทุกรายการ กานาโชจัดให้แล้ว 10 ประตู โดยยิงในซีซั่นก่อน 5 ประตู ซีซั่นนี้มาถึงครึ่งทางก็กดไปแล้ว 5 ประตู แอสซิสต์ที่ 2 มาคัสแรดฟอร์ดทำแอสซิสต์ให้กานาโชยิงได้ในลูกตีไข่แตก1ประตูต่อ 2 ในนาทีที่ 59 ซึ่งนับเป็นแอสซิสต์ที่ 2 ในการเล่นพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของหัวหอกเด็กปั้นแมนยู ถัดจากที่ทำได้1แอสซิสต์ในเกมชนะฟอเรสต์3ประตูต่อ 2 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ในส่วนของการทำประตูแรดฟอร์ดนิ่งสนิทมา 6 เกมติด นับตั้งแต่ยิงเอเวอร์ตันได้ และยอดพังตาข่ายก็สะดุดอยู่ที่ 2 ลูกจาก 18 นัด แตกต่างราวฟ้ากับเหวจากซีซั่นก่อน ที่ยิงไป 17 ประตูในลีก และ 30 ประตูจากทุกรายการ ทีมนี้ผีรับกิน ชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่า 3 ประตูต่อ 2 ล่าสุดนี้ทำให้การเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือสิงห์ผงาด 11 หนหลังสุด จบลงด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 9 ครั้ง ที่เหลือเสมอ 1 และแอสตันวิลล่าคว้า 3 แต้มกลับออกไปได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น 7 และ 7 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก หลังจบเกมวันอังคารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับ 6 ถือว่ายังคงมีลุ้นท็อปโฟร์ด้วยการตามหลังอันดับ 4 อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์แค่ 5 คะแนน ก่อนทีมไก่เดือยทองลงเล่น แต่สำหรับตารางผลงานเหย้าและเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากยืนอันดับ 7 ในทั้ง 2 ด้าน ซึ่งถือว่ากลางๆ ไม่ดีและไม่แย่ ในขณะที่แอสตันวิลล่านำมาเป็นเบอร์หนึ่งในแง่ผลงานเกมเหย้า โดยเป็นการชนะ 8 เสมอ 1 จาก 9 นัด มี 25 แต้ม และลิเวอร์พูลเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องของเกมเยือน โดยเก็บไปได้ 19 แต้มจาก 10 เกม แบ่งเป็นชนะ 5 เสมอ 4 นัด เหนื่อยอีกนิด จะได้พักหายใจหายคอ อีกหนึ่งเกมส่งท้ายปีเก่าปี 2023 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนซิตี้กราวด์ในวันเสาร์นี้ ฟัดกับทีมเจ้าป่า เป็นนัดที่ 20 ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ จากนั้นสุดสัปดาห์แรกของปีใหม่ คืนวันจันทร์ที่ 8 มกราคม จะเริ่มต้นภารกิจในบอลถ้วย FA คัพรอบ 3 ที่จะพบกับวีแกนแอตเลติกทีมจากลีกวัน ปิดท้ายด้วยเกมพรีเมียร์ลีก ซึ่งจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม ถัดจากนั้นจะเข้าสู่ช่วงเบรกหนีหนาวสำหรับทัพปีศาจแดง ซึ่งกินเวลาราว 2 สัปดาห์ ก่อนที่จะกลับมาเล่นในครึ่งซีซั่นหลังกันใหม่ เริ่มต้นที่ทริปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เท่ากับลุยต่ออีก 3 นัด จะได้พักเบรกผ่อนคลายความตึงเครียดกันแล้ว และเราจะได้เห็นกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดลุยครึ่งซีซั่นหลัง จะมีทิศทางและหน้าตาปรับเปลี่ยนไปอย่างไร ภายใต้การมาของผู้บริหารคนใหม่อย่างเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ